ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ เมนูต้มจืดตั้งโอ เพราะว่าตั้งโอจะมีช่วงหน้าหนาว ดีตอนนี้ตั้งโอออกละ ก็เอากระดูกซี่โครงไปต้ม นะครับ แล้วก็ผมจะใส่หมูสับ หมูสับผมก็จะใส่ พริกไทยกับ ซีอิ๊วลงไป ผมเป็นอดีตพ่อค้าโจ๊กเก่านะครับ ผมเป็นอดีตพ่อพ่อค้าโจ๊กเก่าเดี๋ยวจะต้มให้สุกก่อนแล้วจะใส่เต้าหู้ด้วย เป็นโปรตีนเนาะเป็นโปรตีน ทุกเมนูผมส่วนใหญ่จะเน้นโปรตีนเนาะ ไม่โปรตีนจากพืชก็จากเนื้อสัตว์นะครับจากเต้าหู้ส่วนใหญ่ เพราะอย่างที่รู้ๆกันเนาะโปรตีนไปช่วยซ่อมแซม ร่างกายส่วนที่สึกหรอ โอเค เดี๋ยวรอให้เดือดเดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนเดี๋ยวจะใส่เต้าหู้ลงไปนะครับสักครู่หนึ่ง หมูสุกแล้วนะครับ สุกหมูสุกเนี่ย ก็คือมันจะลอย เอออันนี้น้ำมันน้อยนะก็เลยอาจจะแยกออกแต่ถ้าตอนผมขายโจ๊กเนี่ยหรือขายเกาเหลาเลือดหมูเนี่ย พอทำหมูสับหย่อนลงไป ถ้ามันสุกมันจะลอยเต็มหม้อเลยโอเคอันนี้สุกละเนาะ แล้วผมก็จะใส่เต้าหู้อ่อนลงไป เต้าหู้อ่อนนี่ผมเอาไป ทาเกลือก่อนสัก สองถึงสาม นาทีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วแต่เราครับชอบแบบไหน ดูเหมือนน้ำน้อยเนาะเดี๋ยวเราเอาตั้งโอใส่ที่หลัง ตอนจะทาน เพราะตั้งโอเราใส่ลงไปเลยแช่เอ่อต้มลงไปเนี่ยมันจะเปื่อย มันจะเปื่อยเอ่อ ต้องทำเป็นถ้วยต่อถ้วยเนาะ หม่าม้าผมชอบ ทำ แล้วป้าป๊าผมก็ชอบ หม่าม้าทำผมก็จะตักเป็นถ้วยเออ ใครจะกินก็ต้มเดือดๆเสร็จแล้วก็ตักเป็นถ้วยแล้วก็ ชุบเหมือนสุกี้ครับเราตั้งโอไปชุบ ต้มแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นถ้วยต่อถ้วยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอให้เดือดสักครู่ โอเคพอเราจะทานก็เปิดไฟแรงเลยครับเนาะผมจะใส่ตั้งโอ ตอนนี้เปิดเปิดไฟแรงแล้วให้มันเดือดเดือดแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตั้งโอลงไป เมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วครับไม่ต้องใส่เลยครับน้ำต้มกระดูกมันหวานอยู่แล้ว เนาะ นี่ก็คือตั้งโอ ใส่ลงไปเลยแป๊บเดียวครับแล้วก็ทานได้เลย ไม่ต้องแช่นาน แช่นานมันจะเปื่อย จะไม่อร่อย โอเค ปิดแก๊สได้เลย เห็นไหมพอแช่นานมันจะเปื่อยนิดนึง เรียบร้อยละได้ข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยเลย โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ